สวัสดีครับพี่น้องที่รักขอเชิญพี่น้องฟังคำสอนนะครับผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องรับคำสอนและนำไปปฏิบัติพระสัญญาในหนังสือฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าจะเกิดขึ้นกับพี่น้องและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับผมเชื่อว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรพี่น้องและพี่น้องอยากมีพระพรมากมายจากสวรรค์พระเจ้าจะใช้พี่น้องเป็นพระพรแก่คนมากมายในหนังสือสดุดีบทที่สามสิบห้าข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าขอให้บรรดาผู้ที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์โห่ร้องและยินดีและกล่าวเสมอว่าพระยาเวห์ยิ่งใหญ่พระองค์ผู้พอพระทัยในความสมบูรณ์พูนสุขของผู้รับใช้ของพระองค์ พี่น้องอาจจะเคยเรียน มาจากคริสตจักรหรือมาจากศาสนาหรือมาจากประเพณีบอกว่าการที่เราจะเป็นคนที่เป็นคนฝ่ายวิญญาณหรือเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้ก็คือเราต้องเป็นคนยากจนและถูกกดดันและพ่ายแพ้หรือเจ็บป่วยผมมีข่าวดีจะบอกกับพี่น้องในคำสอนนี้ว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงพอพระทัย พระเจ้าทรงยินดีในความสมบูรณ์พูนสุขของผู้รับใช้ของพระองค์ พระเจ้าอยากให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเหลือเฟือเหลือใช้มีความสุขไม่ใช่แค่เฉพาะด้านการเงินเท่านั้นแต่ในทุกเรื่องของชีวิตของพี่น้องพระเจ้าอยากให้พี่น้องมีความสมบูรณ์พูนสุขมีความเจริญในด้านฝ่ายจิตวิญญาณคือมีความรักมากๆมีความเชื่อมากๆมีพระพรจากพระเจ้ามีการเจิมมีการเกิดผลมากๆความโปรดปรานจากพระเจ้ามากๆฝ่ายวิญญาณฝ่ายอารมณ์พี่น้องก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยสันติสุขในใจและฝ่ายร่างกายพี่น้องก็มีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังวังชาอย่างอัศจรรย์สามารถรับใช้พระเจ้าได้ฝ่ายครอบครัวพระเจ้าก็อยากจะประทานพระพรให้แก่ครอบครัวของพี่น้องมีคู่ครองที่ดีมีลูกที่ดีลูกของพี่น้องรักพระเจ้าและพี่น้องเป็นพระพรแก่คนมากมายไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้และไม่ว่าท่านจะเป็นใครท่านอยู่เมืองไหนหรือว่าท่านมีตำแหน่งอะไรในที่ทำงานพระเจ้าต้องการเห็นพี่น้องถูกปลดปล่อยออกจากปัญหาของชีวิตของพี่น้องปลดปล่อยจากหนี้สินปลดปล่อยจากผีร้ายวิญญาณชั่วปลดปล่อยจากการถูกกดขี่ข่มเหงโดยผีร้ายวิญญาณชั่วและให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงได้รับการเยียวยารักษานั่นคือสิ่งที่พระเยซูมาสิ้นพระชนม์เพื่อเราไม่ใช่หรือครับพระเยซูมาเพื่อเอาความเจ็บป่วยไปจากเราคำสาปแช่งไปจากเรา เอาความบาปเอาโทษของความบาปความตายไปจากชีวิตของเราเอาความหายนะเอาความขายหน้าการถูกปฏิเสธไปจากเราและพระองค์จ่ายราคาเพื่อเรานั้นจะได้มีมากมายเหลือล้นที่จะเป็นพระพรแก่คนอื่น ทำไมพระเจ้าถึงอยากช่วยเราอย่างนั้นเพราะพระเจ้าทรงรักเรามากและพระองค์มีงานให้เราทำในโลกนี้เราไม่ได้มาเกิดในโลกนี้เพื่อแค่ ให้ออกซิเจนเข้ามาในปอดของเราหรือเพื่อเปลืองอาหารที่ทานแต่พระเจ้ามีงานหรือภารกิจหรือการทรงเรียกกับชีวิตของเราพระเจ้าอยากจะใช้เรานั้นไปประกาศข่าวประเสริฐสร้างคริสตจักร สร้างสาวกและเป็นพระพรแก่คนมากมายในโลกนี้เราจะไม่ได้อยู่แบบเสียข้าวสุกเสียอากาศหายใจแต่เราจะเป็นพระพรแก่คนในยุคนี้และในยุคต่อไปตัดสินใจดีไหมครับว่าเราจะเป็นพระพรแก่คนอื่นเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราจะอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเราจะมีส่วนในการสร้างคริสตจักรเราจะใช้เวลาใช้เงินทองใช้ความสามารถกำลังของเราการเจิมที่พระเจ้าให้แก่เราบ้านของเรารถของเราทุกอย่างที่เรามีนั้นเราให้แก่พระเจ้าเป็นพระพรแก่คนอื่นนำคนมามากมายมารับเชื่อพระเจ้านำคนมากมายมาเป็นสาวกของพระเจ้าพระเจ้าอยากใช้เรานั้นออกไปช่วยเหลือคนอื่นที่ขัดสนในชีวิตและเราจะไปช่วยเขาได้พระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่โง่เขลาพระเจ้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากพระองค์รู้ว่าเราจะไปช่วยคนอื่นได้อย่างไรถ้าเราไม่มีจะให้เขาเราจะช่วยเขาให้กับเขาได้เราต้องมีสิ่งนั้นก่อนจริงไหมครับเราไม่สามารถ ใช้เงินออกไปประกาศข่าวประเสริฐหรือไปซื้ออาหารช่วยคนยากจนได้ถ้าเรานั้นตกทุกข์ได้ยากด้านการเงินยากจนด้านการเงินเราไม่สามารถออกไปวางมือรักษาคนเจ็บป่วยได้ถ้าเราเองป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่สามารถไปช่วยใครได้ ถ้าเราเองนั้นถูกคุมขังอยู่ในความเศร้าโศกความท้อใจพระเจ้าอยากให้เรามีชัยชนะมีความชื่นชมยินดีและเต็มไปด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าจริงไหมครับ พระเจ้าอยากจะอวยพรเราให้ชัยชนะแก่เราให้เงินทองแก่เราให้กำลังแก่เราให้การเจิมแก่เราเพื่อเราจะเป็นพระพรแก่คนอื่นถ้าท่านต้องการ ที่จะ เข้าไปรับพระพรจากพระเจ้าท่านต้องตัดสินใจนะครับว่าท่านจะขอเป็นผู้รับใช้พระเจ้าท่านขอเป็นพระพรแก่คนอื่นไม่ใช่สร้างอาณาจักรของตัวเองแต่พาคนไปหาพระเยซูไม่ช้าไม่นานท่านจะพบว่าเมื่อท่านตัดสินใจดำเนินชีวิตแบบนั้นนะครับพระเจ้าจะทรงนำพระพรมาให้แก่ท่านอย่างมากมายท่านจะรับสิ่งดีมาจากสวรรค์ความโปรดปรานพระพรสติปัญญากำลังความชื่นชมยินดีมาจากสวรรค์มากกว่าที่ท่านจะสามารถเข้าใจได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมและอาจารย์ดาผมและอาจารย์ดาแต่งงานกันและเรากลับใจมาเป็นคริสเตียนอย่างรวดเร็วหลังจากเราแต่งงานกันเราตัดสินใจนะครับ หลังจากนั้นเราจะเป็นผู้ให้เราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราไปที่เมืองจันทบุรีแล้วก็ไปช่วยคริสตจักรแบปทิสต์ที่นั่น สร้างคริสตจักรออกไปประกาศข่าวประเสริฐเอาอาหารไปเลี้ยงคนยากจนเราใช้รถของเราไปรับคนไปโบสถ์เราขอเป็นผู้ให้เราขอเป็นพระพรแก่คนอื่นแล้วเราก็พัฒนาชีวิตแบบนั้นคือชีวิตแห่งการให้แห่งการรับใช้แห่งการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าปัจจุบันนี้เราเห็นจริงๆว่าพระเจ้าอวยพรเราอย่างมากมายพระเจ้าทรงเทพระพรลงมาในชีวิตของเราลงไปในลูกของเราจนเหมือนกับ รถบรรทุกก็รับไม่ได้ผมอยากให้พี่น้องทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับพระเจ้าจะสามารถอวยพรท่านถ้าท่านยอมเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ถ้าท่านยอมใช้ชีวิตของท่านใช้เงินของท่านใช้บ้านของท่านใช้สิ่งที่ท่านมีที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่านนั้นไปเป็นพระพรแก่คนอื่นท่านยอมวางชีวิตของท่านลงมอบชีวิตของท่านใช้เวลาและเงินทองและความสามารถของท่านไปเป็นพระพรแก่คนมากมายให้เราเป็นผู้ให้ดีไหมครับให้เราเป็นพระพรแก่คนมากมายและพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงชื่นชมยินดีและพอพระทัยที่จะประทานความมั่งมีสีสุขให้แก่ผู้ที่รับใช้พระองค์ผู้ที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าหนังสือปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสามได้บอกหลักการนี้เกี่ยวกับอับรามบอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับอับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าก็คือออกไปรับใช้ยินดีเชื่อฟังพระเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่และเราจะอวยพรเจ้าฟังดีๆนะครับเราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตไม่ใช่แค่อวยพรด้านการเงินด้านทรัพย์สมบัติแต่ด้านชื่อเสียงด้วยและเจ้าจะเป็นพระพรเห็นไหมครับพระเจ้าอวยพรเมื่อเรายินดีไปเป็นพระพรเรายินดีรับใช้เรายินดีใช้ชีวิตของเราออกไปเป็นพระพรแก่คนอื่น เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าแล้วเราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพรเพราะเจ้า ผมอยากให้คำพูดนี้เป็นของพี่น้องคนทั่วโลกคนทั่วประเทศไทยคนทั่วอำเภอคนทั่วตำบลคนทั่วคริสตจักรของท่าน คนทั่วหมู่บ้านของท่านจะได้รับพระพรเพราะท่านท่านไปที่ไหนก็ยิ้มเป็นพระพรท่านไปที่ไหนก็อวยพรคนอื่นท่านใช้เงินของท่านเลี้ยงดูคนอื่นท่านใช้เวลาของท่านไปเยี่ยมเยียนคนท่านใช้การเจิมของท่านไปอธิษฐานเผื่อคนอื่นท่านใช้เวลาอธิษฐานเผื่อท่านไปที่คริสตจักรก็เป็นพระพรไม่ใช่ไปเป็นคนที่เอาเปรียบเอารัดคนอื่นท่านไปที่ไหนเป็นพระพรแก่คนอื่นและพระเจ้าจะอวยพรท่านปฐมกาลบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสี่บอกว่าอับรามกับภรรยาจึงออกจาก อียิปต์ไปเนเกฟพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติทั้งหมดโลทก็ไปด้วยอับรามมั่งคั่งมากด้วยฝูงปศุสัตว์เงินและทองคำท่านเดินทางเป็นระยะระยะต่อไป จากเนเกฟจนไปถึงเบธเอล ที่ที่เต็นท์ของท่านตั้งอยู่คราวก่อนระหว่างเบธเอลกับอาย คือที่ที่เมื่อก่อนท่านสร้างแท่นบูชาไว้และที่นั่นอับรามนมัสการ ออกพระนามพระยาเวห์เห็นไหมครับอับรามไปที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองท่านอาจจะอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่อยู่มหาสารคามอยู่ที่จันทบุรีหรือท่านอยู่ภาคใต้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าพระพรของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านไล่ตามท่านท่านก็จะสามารถมีพระพรของพระเจ้าที่นั่นได้แต่ท่านต้องตัดสินใจไม่ว่าท่านจะอยู่โบสถ์ไหนไปเมืองไหนท่านขอเป็นพระพรท่านขอเป็นผู้ให้ท่านขอเป็นผู้รับใช้ใช้กำลังใช้ความสามารถของท่านสิครับค้นพบว่าท่านมีความสามารถอะไรมีการเจิมหรือมีการทรงเรียกอะไรใช้เงินใช้ทองเปิดบ้านของท่านใช้รถของท่านใช้น้ำมันของท่านสิครับแล้วพระเจ้าจะอวยพรท่านอย่าอยู่แบบเห็นแก่ตัวอยู่เพื่อตัวเองเพราะพระคัมภีร์สัญญาบอกเมื่อเราให้พระเจ้าจะให้กับเรา อยากหนุนใจพี่น้องนี่ผมไม่ได้สอนท่านจากทฤษฎีนะครับผมกับจันดาทำอย่างนี้มาแล้วสี่สิบปีพอเราย้ายไปอยู่เมืองจันทร์เราก็ไปรับใช้ในคริสตจักรที่ชีวิตใหม่ที่เรียกว่าคริสตจักรแบปทิสต์เราย้ายมาอเมริกาพระเจ้าเรียกเราเปิดโบสถ์เราก็เปิดโบสถ์เราก็ทำงานหนักสอนลูกแกะเปิดบ้านใช้บ้านเราเป็นโบสถ์ก่อนตอนแรกเพราะเรายังไม่มีตึกคริสตจักรเราก็ใช้บ้านของเราเราก็ทำอาหารเลี้ยงคนนะครับเราเปิดบ้านของเราเราใช้รถของเราไปรับคนเราไปประกาศข่าวประเสริฐเราให้เราอยากเป็นพระพรตอนนี้มีนานาชาติเข้ามาในโบสถ์ที่ New Hope มีคนเวียดนามมีคนอินโดนีเซียมีคนจีนมีคนฮ่องกงมีคนชาว แอฟริกามามีชาวอเมริกันมีชาวญี่ปุ่นมามีคน Lao มาโอ้ยพี่น้องโบสถ์เราเป็นพระพรแก่นานาชาติเพราะผมกับจันดาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตให้แก่คนอื่นลูกาบทที่หกข้อสามสิบแปดบอกว่าจงให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับด้วย แบบยัดสั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงก็คือให้ให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกันพี่น้องตัดสินใจดีไหมครับเป็นผู้ให้ท่านให้เวลาให้เงินทองให้ความสามารถ ให้ทรัพย์สิ่งของของท่านให้กำลังของท่านในการรับใช้เป็นพระพรแก่คนอื่นอยู่แบบเป็นพระพรแก่คนอื่นดีไหมครับสุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพูดชัดเจนบอกบางคนยิ่งให้อย่างใจกว้าง ขวาง กับยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าส่วนบางคนยิ่งตระหนี่ทีเหนียวกับยิ่งขาดแคลนคนใจกว้างจะเจริญรุ่งเรือง ผู้ที่นำความชุ่มชื่นไปสู่คนอื่นก็จะได้รับความชุ่มชื่นพี่น้องอยากได้รับความชุ่มชื่นไหม พระเจ้าจะประทานความชุ่มชื่นให้แก่ท่านเมื่อท่านไปช่วยคนอื่นให้ชุ่มชื่น พี่น้องอยากจะขาดแคลนหรือร่ำรวยถ้าพี่น้องอยากร่ำรวย เป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางและให้แก่คนอื่นสิครับอย่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอยากอยู่เพื่อตัวเองแต่อยู่เพื่อคนอื่นอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าอยู่เพื่อพระกิตติคุณของพระเยซูช่วยในการสร้างคริสตจักรไปที่คริสตจักรอย่าไปนั่งแผะแล้วก็รับลูกเดียวไปช่วยเขายกเก้าอี้ไปช่วยเขาทำอาหารไปช่วยเขากวาดพื้นไปหนุนใจสบของท่านสิครับไปรับใช้สบของท่านไปช่วยเขายกกระเป๋าใช้ใช้เงินของท่านสิครับถวายสิบลดทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นพระพรแล้วคอยดูนะครับพระเจ้าจะเปิดประตูมีงานใหม่เข้ามาพระเจ้าจะส่งคนดีๆเข้ามาช่วยท่านพระเจ้าจะนำสิ่งดีมาในชีวิตของท่านอย่างอัศจรรย์เกินความเข้าใจสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงสิบเอ็ดบอกว่านี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก มันขึ้นอยู่กับว่าท่านจะหว่านมากแค่ไหน ถ้าท่านหว่านมากตามเปอร์เซ็นต์ที่ท่านมีท่านจะเก็บเกี่ยวมากแต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ด้วยความจำใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี พระเจ้าสามารถประทานพรพระเจ้าสามารถเปิดประตูสวรรค์ประทานพรทุกอย่างไม่ใช่อย่างเดียวนะครับทุกอย่างประทานพรด้านร่างกายการเงินจิตใจจิตวิญญาณครอบครัวการทำงานแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้นไม่ใช่นิดๆหน่อยๆนะครับแค่พอมีกินเหลือล้นท่วมท้นออกมาเพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านยังมีเหลือล้นสำหรับการดีไม่ใช่สำหรับการชั่วไม่ใช่เอาเงินไปเล่นการพนันไปซื้อบุหรี่มาสูบแต่เอาไปทำการดีนำคนรับเชื่อเปิดคริสตจักรทุกอย่างด้วยการดีทุกอย่างด้วยตามที่เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ และพระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่าน และอาหารแก่คนที่กินก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่านก็คือท่านเป็นนักหว่านใช่ไหมครับพระเจ้าจะประทานเมล็ดพืชให้มือของท่านและจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่าน ทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้นพระเจ้าจะประทานกลับคืนให้แก่ท่านเพื่อท่านจะไปหว่านเพิ่มขึ้นโดยทรงให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่ง ขึ้นในทุกสิ่งในทุกคนพูดครับมั่งคั่งขึ้นในทุกสิ่งไม่ใช่แค่บางสิ่งในทุกสิ่งเพื่อบริจาคด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอและจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านเราพี่น้องเมื่อเรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรเพราะเราเป็นนักให้เราเป็นผู้รับใช้ เราเป็นผู้ที่อยากเป็นพระพรกับคนอื่นในที่สุดคนมากมายจะขอบพระคุณพระเจ้าที่เขาได้รับความรอดได้รับการเยียวยารักษาได้รับชีวิตใหม่ได้รับพระพรผ่านชีวิตของท่านเพราะพระเจ้าใช้ท่านไปเป็นพระพรแก่คนมากมายสรุปนะครับอยากหนุนใจท่านให้ท่านเป็นพระพรแก่คนอื่นเป็นผู้รับใช้ ใช้ทุกอย่างในชีวิตของท่านให้ออกไปเป็นพระพรและพระเจ้าจะประทานพรให้แก่ท่านท่านจะเต็มไปด้วยพระพรมากล้นเพื่อเป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระเจ้าเมตตา ทรงทำงานในจิตใจของพี่น้องให้เป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ ใช้เวลาใช้เงินใช้ทองของท่าน ใช้ความสามารถเป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระเจ้าใช้ชีวิตของท่านเจิมท่านให้เป็นพระพรและพระพรของพระเจ้าจะไหลลงมาบนชีวิตของท่านในนามพระเยซู เอเมนครับขอบคุณพระเจ้าดีใจที่พี่น้องฟังคำสอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับคำสอนของเราและพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องผมจะได้ยินข่าวดีจากชีวิตของพี่น้องว่าพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับรักพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าสอนพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสือยอห์นบทที่สิบข้อสิบที่บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราก็คือพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ผมเชื่อว่าพี่น้องจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์เมื่อพี่น้องปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องเติบโตเกิดผลมากๆนะครับและเป็นพระพรแก่คนมากมายเชิญมาฟังคำสอนตอนอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง